ตาฮาลาลเนี่ยจริงๆที่เขาจดที่กรมทรัพย์สินทางปัญญาก็เขาจดว่าเป็นทะเบียนการค้าจดแค่2รายการบ้างได้ข่าวมา
ครับช่วงแรก
ว่ามีกับน้ำปลา
ครับ
แต่เขาไปแตกแขนงเอาเองเป็นตั้ง160,000กว่ารายการพวกนี้ถือว่าทุจริตครับผิดกฎหมายรัฐธรรมนูญของเราเราไม่สนับสนุนทุจริตทุกรูปแบบ อันนี้ถือว่าผิดกฎหมาย ยกภาระให้คนไทยพุทธส่วนมากเอาเงินไทยพุทธเรา เพื่อมาฆ่าเราเองอยากบอกถึงท่านสสหรือข้าราชการทุกท่านนะครับขอให้ตื่นรู้ได้แล้ว ว่าพวกนี้ไม่ถูกต้อง ให้ท่านช่วยชาวไทยพุทธด้วยนะครับอะไรที่มันไม่ถูกที่ผ่านมาแล้วก็ขอให้เปลี่ยนใหม่ละทำให้มันถูกต้องครับ อยากเรียกร้องไปถึงท่านอธิบดีกรมสรรพากรขอให้ท่านไปเก็บภาษีนะครับ ไม่ใช่ทะเบียนไม่ใช่ของศาสนานะครับทะเบียนไอ้กาฮาลานเนี่ย พี่น้องชาวไทยพุทธก็น่าจะดูรู้จักนะครับกาฮาลานก็คือกาขนมเปียกปูนอันเล็กๆแหละครับสังเกตดูนะครับพวกเขานี่เอาเงินในกระเป๋าเราไปใช้ในกลุ่มของเขาเอง ทั้งที่เขาทำไม่ถูกต้องครับผลักภาระให้ชาวไทยพุทธทั่วประเทศ ขอสนับสนุนคำพูดของท่านอาจารย์หงทองนะครับพูดมันถูกต้องแล้ว นะ ผมในฐานะผมก็เป็นลูกหลานท่านพ่อพระยาพิชัยดาบหักเห็น ว่าประเทศไทยเรามีภัยตรงนี้ผมก็อดไม่ได้ที่จะลุกขึ้นมาผมก็อายุก็ไม่น้อยแล้วครับ65แล้วไม่รู้จะอยู่นานอีกแค่ไหนแต่ผมมีใจรักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์
ขอบคุณมากครับสัญญาณดีมากครับพี่ธีรวัฒน์ครับยอดเยี่ยมครับ อ่ะประเด็นฮาลาลผมขออีกคนหนึ่งนะครับ พี่น้อยครับในฐานะที่พี่น้อย เป็นผู้หญิงและจะต้องซื้อของเหมือนกับ ช้อปปิ้งนะฮะแม่บ้านนะครับ ทุกวันนี้เวลาซื้อของเนี่ยถามจริงๆว่าอึดอัดไหมฮะ เราในฐานะที่เราเป็นคนไทยพุทธเนี่ยเราอึดอัดไหม แล้วอยากจะบอกอะไรกับ ผู้ใหญ่ในบ้านเมืองนักการเมืองที่เป็นตัวแทนของคนไทยพุทธเนี่ยฮะ ว่าเรารู้สึกยังไงบ้างทำไมมีออกกฎหมายให้อิสลามมาเอาเปรียบเราขนาดนี้ครับพี่น้อยครับอยากจะบอกอะไรเรื่องนี้ครับเชิญฮะ
อึดอัดมากอึดอัดมากทีเดียว ไม่ใช่แค่เรื่องในครัวเรือนนะคะ แม้แต่เครื่องสำอางที่เราจับจ่ายใช้สอยบนผิวหน้าอะไรเนี่ยเขาติดฮาลาลไปหมดอ่ะก็ไม่รู้ว่าเขากินเครื่องสำอางด้วยหรือเปล่านะฮาลาลเนี่ยนะก็เอาสั้นๆว่าอยากจะขอร้องให้ท่านผู้นำแล้วก็สสที่เป็นตัวแทนเป็นปากเป็นเสียงของเราเนี่ยที่เราเลือกเข้ามาแล้วเนี่ยช่วยไปดูแลให้หน่อยว่า คนชาวบ้านอย่างพี่เนี่ย ก็ยังรู้เลยว่าโดนสูบเลือดสูบเนื้อแต่อยากจะให้ ท่านสสหรือข้าราชการไทยเนี่ยช่วยลืมหูลืมตาช่วยดูหน่อยแล้วก็ประชาชนชาวไทยส่วนมาก จะได้ไม่อึดอัดและยังมีอีกมากเลยที่จ่ายโดยที่ไม่รู้ตัวว่าจ่ายให้พวก มุสลิมในเรื่องของตาฮาลาลเนี่ยนะ พี่น้อยก็ต้องขอบคุณอปปสนะนี่มาสังเกตการเนี่ยก็มาฟังก็ได้มีโอกาสได้รู้เรื่องจริงๆแล้วเนี่ย ที่ผ่านมาก็ไม่รู้เลยจนมาถึงทุกวันนี้ถ้าไม่ได้เจออปปสเนี่ยนะ ก็น่าจะยังไม่รู้เรื่องเหล่านี้เลยที่เขา สูบเลือดเนื้อเราไปหรือเราเสียไปเหมือนกับเสียภาษีเนี่ยประชาชนเสียภาษีร้านค้าเสียภาษีสินค้าอื่นๆเขาเสียภาษีแต่ว่า ฮาลาลไม่ต้องเสียภาษีแต่เก็บเงินได้นี่ไงนี่คือสิ่งที่เราต้องสูญเสีย ไปโดยที่ไม่ใช่เหตุเลยจริงๆแล้วเนี่ยก็ไม่สมควรนะคะก็ฝากถึงข้าราชการไทยที่ดูแลในส่วนนี้แล้วก็ ผู้นำระดับสูงทั้งหลายที่ได้แบบมีความรู้มีความสามารถเนี่ยช่วยดูแลพวกเราหน่อยชาวบ้านเนี่ยจะตายกันอยู่แล้วค่ะ
ขอบคุณ
ขอบคุณมากค่ะ
ครับขอบคุณครับพี่น้อยครับขอบคุณครับ